เฮ้ยคลิปนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไงวะถ้าไม่มีร้านเนี่ย น่ะร้านเดียคริสโต
ไอ้กี่ร้อยพ่อมึง
ไม้กี่ร้อยพ่อไงเฮียไม่มีฝีมือสู้กูนะเป็นปัญญาอ่อนเป็นคนอ่ะเพื่อนผมน่าจะขอโทษนะครับแต่เพื่อนผมไปต่อยกะลีอะดิ เฮ้ยอย่าทำอะไรเขาเว้ย เฮ้ย
กูโดนอีกแล้ว
กูไปก่อนกูไม่เกี่ยวนะ อะไรมันโดนเลือนโอ้โหไม่เชื่อหน่อยเลยเว้ย
เออสภาพมึงอะเลือน
เอา มีหลักฐานเปล่าว่าผมเลื้อนอะไร
หมอหมอหมอมันเลือนพี่หมอปล่อยเลย
เลื้อนอะไร
มันมันเลือนมันเลือนมันเลือนนะ
มันน่ะเลื้อนมันฆ่าผมหมออยู่ดีๆ
อะไรกูเป็นแก๊งกูจะไปลดตัวอะไรไปฆ่ามึงเหรอ
ก็มึงชอบรังแกประชาชนอย่างกูอะ
เล่นดีๆก็ได้ เออสภาพ
สภาพอะไรมึง โลหมอช่วยผมหน่อยดิมันมาเลื้อนเนี่ย
ไม่ก็ถามเนี่ยรถไปไหนกูถามเนี่ยแล้วว่ารถมึงไปไหน
เอ้ยกูบอกว่ากูมาเกิดนี่มึงอะไรของมึง
ใจเย็นครับแป๊บนึงนะแป๊บนึง
โอเค
เนี่ย
เอ้ยใจเย็นผมลงรถไม่ได้ใจเย็นครับใจเย็นนะ
เอาเอาทำไงอ่ะอ้าว
มาเกิด มาเกิดนี่
ทำอะไรนะ
แต่กูทืบแม่งเลยแก๊ง
เออ
อ๋อ
กากนี่
อะ
สวัสดีครับป้า
อ้าวแกงกาก
อ้าวเอ้ยกกรุณาอย่าใช้
อ่ะ
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยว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 
คำหยาบต่อหน้าหมอนะ
เฮ้ยหมอหมอหมอมาเนี่ยแกงกากมาเนี่ยก่อนมาเนี่ยก่อนขออนุญาตอ่ะ
พี่ลิก
มาดิ
ฮัลโหลครับกูรู้จักอะไรมึงวะมึงด่าแกงกูกากอ่ะ
อ๋อแก๊งมึงกากจริง
อ้าว
อ่าแป๊บแป๊บนะครับกำลัง
ฮัลโหลพี่ไอเรือนมันบอกแกงเรากากพี่ไอเรือนหัวเขียวอ่ะ
กำลัง
เนี่ยเนี่ยมันอยู่มันอยู่หน้าแลนด์เนี่ยมันบอกแกงเรากากอ่ะ
เอ่อแป๊บนึงนะเออ พี่ชายครับผมผมต้องทำตามหน้าที่
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผม
ฮะ
ค่อยๆไปเคลียร์อยู่โรงพยาบาลได้ไหมครับ
เดี๋ยวรอพี่บีวันนะ เดี๋ยวรอพี่บีวันนะ
เราพี่บีมา
โอเคครับ
หมอไปเลยหมอเดี๋ยวผมช่วยมันเลย
แหมมันไม่ชุบผมหรอกครับ
มันมันเอ้ย
เดี๋ยว
มัน
ไม่
พอหมอไป
มันมันมัน
ชุบไม่ได้มัน
มันก็แบบ
มันไม่ได้
เรียกเคส
โอ้โห
จริงๆนะครับมันมัน
มันเรียกเคสแล้วพี่
เออหมอหมอ
เรียกเคส พี่
รอพี่บี
หมอช่วยมา
มันไม่ได้
วันอย่างเดียว
หน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงหมอ อ่าช่วยเลยหมอ หมอหมอล็อกรถยังล็อกรถยัง
แป๊บนึง
โอเคช่วยเลยหมอช่วยเลย
ไอ้เหี้ยวันวันกูจะเจอแต่เหี้ยเลยเนี่ยหลังแบนไอ้สองตัวนั้นเสร็จกูโดนอีกสองตัวเนี่ยพี่
ฉีดยาได้หมอ
เออโอ้มาหมอ
นะครับ
เอ้ยกูเจอกูเจอ
น่ะ
ผมว่าคงได้ปะทะกับแก๊งกระจอกเนี่ยครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวบินเข้าคนอื่นนะครับใจเย็นนะ
ครับผม
เฮ้ยมานี่น้อง
เนี่ยพี่มันร้านเสื้อผ้าแลนด์เขียว ร้านเสื้อผ้าแลนด์เขียวพี่
แล้วก็ฉีดยาด้วยใช่ไหมครับ แป๊บนึงนะหมอใหม่ผม
เออ
ผมก็ทำ
อืมเนี่ยตอนเนี้ยหน้าแลนด์เขียวมีหนึ่งคนเนี่ย มีห้าสามสองขับมาอีกเนี่ย
หมอผมว่าในธนาคารดีกว่าไหม
เลือดเลือดเข้า เลือดเข้าไหมครับ
หมอผมว่าธนาคารดีกว่าไหม
ฮัลโหล
หมอหมอระวัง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 
เออพี่เหมือนจะเจอพวกเหมือนจะเป็นพวกเรือนจะไปแถวแลนด์เขียว สุ่มเสี่ยงนะผมยังไม่รับประกัน
ไอเรือนั่งโง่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 
<laughs> แก๊งกาก
ไอเรือโง่ ไอเรือนั่งโง่
เออแป๊บนึงนะ
แก๊งกากเอ้ย
เอาอย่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 าบับกันต่อหน้าหมอนะครับ
อ๋อขอโทษทีครับ
เออผมผมจะปล่อยแล้วนะ
ปล่อยมาปล่อยมา
ปล่อยเลย เฮ้ยปล่อยปล่อยเลยหมอปล่อยเลยปล่อยเลยใครได้มันทำอะไร หมอหมอหมออย่าใจเย็นนะ
เฮ้ย เบื่อแก๊งสองตัวด้วยว่ะแก๊งกากเลย
หมอไม่ได้
จะวัดกับผมปะล่ะมาดิ
อ่าตีดิเราไม่ทันทำอะไรนะ
ผมก็ไม่ทำอะไร
มิก
อ้าว
พี่มิก
ทำอะไร
อะไร
เพื่อนมันรอพี่มิกพี่มิกเพื่อน
กูได้
อะไร
มันมาพี่มิก
เพิ่ม โอเคโอเค
เอางี้ผมว่าคุณไปเรียกมาทางแก๊งก่อนไปเอาผมไม่ลงหรอกตรงๆ ไม่มีปัญญาทำอะไรผมหรอกอะไร มาดิ
ลงตีน้ำคุยสัตว์ตีน้ำคุยอะไร
เฮ้ย เอาอะไรเอ้ยชนหาพ่อมึงงำใครเนี่ย กูเลื่อนชิบหายกูแจ้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเต็มหมบเลยตัด
เลี้ยนเลี้ยนเหมือนพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยควาย
เฮ้ยเยโดเล่นเหมือนพ่อมึงก็มาเว้ย
โอ้ยพ่อมึงไงเหี้ยไอ้ตัวเหี้ยพ่อมึงตาย
มาดิไอ้เหี้ยมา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  แก๊งกากมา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 
หล่อเฮียอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่มีปัญญาสู้กูไอ้เหี้ยเพราะทั้งแก๊งก็ยังได้พวกมึงอะ
ไอ้นะมึงว่าไงนะ
กากหนึ่งอ่ะกากหนึ่ง
ไว้กี่ร้อยพ่อมึง
ไม้กี่ร้อยพ่อมึงไงเหี้ยไม่มีฝีมือสู้กูนะเป็นปัญญาอ่อนเลยเอ้ยเหี้ยป่วยไอ้สัตว์ แก๊งก็กากไอ้หน้าเหี้ยชนหาพ่อมึงไงลูกกะลีไอ้สัตว์ไอ้เลี้ยนโนเนม เร็วเร็วเร็วพ่อไอ้เหี้ยไม้ก้าไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยแก่ไอ้สัตว์ไม่นานมึงก็ตายแล้ว กากไอ้เหี้ย ชนไปกูก็ไม่ตายมึงทำเพื่ออะไรนะเอ้ย
ไม่มีขอโทษสักคำเลยเหรอพี่
เอาง่ายๆนะครับผมผมว่าถ้าเป็นคนน่ะเพื่อนผมน่าจะขอโทษนะครับแต่เพื่อนผมไปต่อยกะลีอะดิ ผมไม่นับว่าเป็นคน
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับผม มาดิมาดิสวนดิมาดิ มาดิมาดิ กระจอกไอ้สัตว์ตายไปดิมึงอะไรไฟเอกเหรออันนี้ก็อีกตัวปะ
โอ้ย
เฮ้ยพ่องดิเฮ้ยพ่องดิกะลีไอ้สัตว์ ผมนับว่าพวกมึงเป็นคนเว้ย เฮ้ย พี่ พี่ครับ
อันนี้แก๊งไอ้สัตว์อันนี้แก๊งไอ้สัตว์
ไม่ผมกดผิดผมไปต่อยเขาตาย พี่ครับพี่ครับ
อุ้ย สวัสดีครับเฮีย
มีมีกล่องชุบขายไหมครับ โหลมีกล่องชุบป่ะ
ครับครับเดี๋ยวผมให้ครับพี่
มีกล่องชุบปะ
ชุบชุบชุบบนนี้ให้หน่อย
อันนี้ครับ
ชุบหน่อยครับ
สวัสดีครับเฮีย
พี่ครับ
อู
มามาผมชุบเองพี่ เอา
โอดีๆจากเดพิสโตนช็อปนะครับนี่ ใช่ไหมนี่เฮีย
วันนี้มาดีครับวันนี้มาดีครับ
ใช่ครับ
เฮียเฮีย
อะไรเหรอครับ
ไปเลยไปเลยอย่าอย่าขากันเลยเว้ยอย่าขากันเลยเว้ย
เฮ้ยต่อยต่อยต่อยแจ้งแค้นดีกว่าเชิญล้วนเราเราไม่ต้องสวนนะเรามาเล่นดี
เออแจ้งแอดเว้ยแจ้งแอดเว้ย เออ ไอ้ยกูอยากจะมาตั้งตัวตรงนี้โดนเฉยเลยเว้ย
ๆแต่ถ้าต่อยก็มาต่อยกับวินเทอร์เฟลผมก็ได้นะไม่กลัว
เออเห็นน้องกูทำร้ายแล้วกูไม่ไหวเว้ยเฮีย
เอ้ย ผมคนเดียวพอ
เห็นน้องกูทำโดนทำร้ายเว้ยไอ้สัตว์ บอกเดี๋ยวกูไปชุบให้เว้ย
แหมเมื่อกี้กำลังจะแบบโอ้โห
บอกว่า อย่าห้าวอย่าห้าว กูจะไม่ทำอะไรเลย
ตัวสอนมันคืออะไรวะ
โขย
เอา ไอ้เหี้ยนานี้โดนแบนได้ไง
ไม่รู้ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย
ไอ้นานี้โดนแบนเหรอ
ไม่ไอพวกไอพวกยูซี่มันแจ้งไอพวกยูซี่มันแจ้ง
อ๋อไอตัวเหี้ยเมื่อกี้แจ้ง
เอามันแบนกูด้วย
ไอตัวที่มากับเราอ่ะมันแจ้ง
เออไอพวกแก๊งอ่ะ
แล้วมึงไม่เรียนให้มันจบจบไปวะ
ไม่ ไอพวกไอพวกยูซี่ที่มันเป็นแก๊ง
เออนั่นดิ